ข่าวดีแชร์ได้
เด็กๆร่วมกันทำความดีเก็บขยะ ข่าวดีแชร์ได้กับเรื่องราวดีๆที่ต้องแชร์ กับคลิปการปลูกฝังการทำความดี เพราะคำสอนที่ว่าไม้อ่อนดัดง่าย ไม้แก่ละดัดยากมันมีอยู่จริง น้องๆหนูๆรู้รักสามัคคี ร่วมแรงร่วมใจจึงเป็นสิ่งสำคัญ เช่นคลิปของศูนย์พัฒนาเด็กเล็กเทศบาลตำบลยะรังนี่แหละค่ะ ที่หากมองผิวเผินก็เป็นเพียงแค่กิจกรรมในโรงเรียนที่มักเกิดขึ้นทุกโรงเรียน แต่สิ่งนี้คือการสอนให้เด็กๆรู้รักสามัคคี มีน้ำใจซึ่งกันและกัน พร้อมให้เด็กสร้างสำนึกจิตอาสาโดยไม่รู้ตัว เห็นไหมคะ ครูและเด็กๆช่วยกันนำเศษใบไม้ทิ้งลงในถุงดำ นี่แหละค่ะ การศึกษาที่ไม่ได้อยู่แค่ตัวหนังสือ แต่เป็นการเรียนรู้ที่เด็กได้ปฏิบัติจริง เกิดประสบการณ์จริงด้วยนั่นเอง